สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการ setup นะครับ เจ้าตัว timer เครื่องให้อาหารอัตโนมัตินะครับ วันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้รับเครื่องไปนะครับ จะต้องทำการ reset ก่อนจะใช้งานทุกครั้งนะครับ ตัวไป จิ้มตรงที่ปุ่มสี่นะครับ เพื่อตั้งค่านะครับ โอเคครับ เซตค่าเรียบร้อยนะครับ ตั้งวันที่นะครับ อย่างวันนี้เป็นวันเสาร์ ผมก็จะตั้งไปที่วันเสาร์นะครับ เวลา ตอนนี้ สิบสี่หนึ่งหก นะครับ อ่ะโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เรา จะไปตั้งโปรแกรมการให้อาหารนะครับ ผมจะตั้งให้เครื่องทำงานตอน สิบสี่หนึ่งแปด แล้วกันครับ เป็นเวลา สิบ วินะครับ ผมก็จะไปที่โปรแกรมนะครับ ตั้งเวลา อ่ะตอนนี้เป็นเวลาทำงานนะครับ จะเป็นหนึ่ง on นะครับ กดอีกครั้งจะเป็นเวลาปิดการทำงานนะครับ ให้เครื่องหยุดอัตโนมัตินะครับ ผมจะให้เครื่องทำเวลา สิบ วินะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เครื่องก็จะทำงานนะครับ รอติดตามรับชมกันนะครับ อ่าโอเคครับ เครื่องทำงานเรียบร้อยนะครับ พอถึง สิบ วินะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ โอเค เครื่องทำงานสมบูรณ์แบบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ